ดราม่าระอุ แท็คภรัณยู ดีเจภูมิ โพสต์ภาพเหยียบรถหรูราคา 10 ล้าน เป๊กสัญชัยยังเตือน กลายเป็นดราม่าร้อนบนโลกออนไลน์ไปซะแล้วสำหรับภาพถ่ายที่สองซุปตาหนุ่ม แทคภรัณยู และดีเจภูมิได้นำมาแชร์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ทั้งนี้ก็เป็นเพราะภาพดังกล่าวได้เผยให้เห็นลีลาการโพสท่าถ่ายรูปกับรถหรูราคากว่า 10 ล้านบาท ในตอนที่ทั้งสองหนุ่มยกเท้าขึ้นไปเหยียบบริเวณกระโปรงหน้ารถทั้งด้านซ้ายและด้านขวา พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า มึงเอาตีนมาเหยียบรถกูทำไม พร้อมกับแท็กไปหาแทคภรัณยู แล้วมึงด้วยเอาตีนมาเหยียบรถตัวเองทำไม ในขณะที่ทางด้านแทคภรัณยูก็ได้โพสต์ภาพเดียวกัน และระบุข้อความว่ารถ 10 กว่าล้านก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ นี่ซื้อมาเหยียบใช่ไหมพี่ ทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่รถละ ซึ่งในช่องคอมเมนต์ของโพสต์นี้เองก็มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อย เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์สุดเกรียนของทั้งสองหนุ่ม บางก็มองว่าเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่ในขณะที่บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแม่ย่านาง อาทิเช่น ตรงที่เหยียบคือบริเวณแม่ย่านางรถนะคะ น่าภูมิใจไหมเนี่ย ซื้อมาเหยียบเล่นค่ะพี่ แม้กระทั่งเป๊กสัญชัยก็ยังได้เข้ามาเตือนว่า อย่าเอาเท้าไปเหยียบหน้ารถกันน้อง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ